เป็นผู้ใดก็มาผ้าหลาลงไป
ย่า
เป็นยาเป็นผู้ยิ่ง
เป็นผู้จังใดลูกผู้งามบ่
ผู้งามบ่
ผู้งาม อีหลาไปเห็นหยังเพิ่นพาอีหลาไป
เอาเครื่องประดับให้
เอาเครื่องประดับให้พูดดังๆนะคะ
เครื่องประดับ
ลูก
งามบ่ลูกเครื่องประดับ
งาม
เครื่องประดับเป็นอีหยังลูก
ออกสีทอง
ออกสีทองอีหยังเป็นอีหยังเป็นสร้อยหรือเป็นกำไลแขนหรือเป็นหยังลูก
กำไลแขนทั้งสร้อย
โอ้ให้ทั้งกำไลแขนทั้งสร้อยสีทอง โอ้ย
หลายแนวตัวสัญญาให้
อีหลาดีใจบ่บ้าน
ดีใจ
บ่น่าเชื่อที่เด็กน้อยอายุแค่นี้ตัวแค่นี้ฝันด้วย
พันเมื่อไปงานวัดดงบ่อศิลา
วัดดงบ่อศิลา
เพราะว่าเพิ่นเป็นนอนอยู่หั่น
ก่อนจะบวงสรวงเนาะ
ค่ะ เพราะว่าวัดนั่นเป็นวัดเก่าแก่เป็นบ่อน้ำเก่าแก่
แต่สมัยคนแปดศอกคนนี้
แม่นเป็นว่าได้หลายปีแล้วดิเนาะนาเนาะ
เป็นพันปีว่าซั่น อาจารย์โยหันว่า หรือว่าน้องพิมพ์นี่ เป็นลูกหลาน เพิ่นมาสื่อสารได้
แม่นครับ เพิ่นครูบาอาจารย์ทักมาซีหมองแล้วเลยครับ แต่ว่าแต่ก่อนตะกี้พอหลวงพิมพ์นี่บ่เชื่อบ่ได้สบประมาทครับ
เวลามองกล้อง
บัดที่นี่เพิ่นทักซี่หมองตรงกันหมด ถ้าเบิ่งฮอดระยะปีเท่านี้เพิ่นสิเป็นของเพิ่นเองเพิ่นสิล่ำฮอดเวลาของเพิ่น ปัจจุบันนี้นะ
บัดนี้การล่ำการป้อนของเพิ่นนี่เพิ่นได้ไปเรียนมาจ้ะ
บ่ครับเพิ่นเป็นของเพิ่นเองครับผม
แต่ว่าล่ำงามเนาะ
ครับ
บัดนี้เมื่อนั่นอีหลาให้แม่ถามในเด้อลูกเด้อ เมื่อที่น้องล่ำก็เคยเห็นน้องพิมพ์ล่ำหลายงาน น้องสิล่ำแบบราบรื่นไปบ่มีสะดุดหยังจักอย่างมื้อนั่นเห็นอีหลาล้มลงไหมลูก เป็นจังไดลูก
เป็นหยังลูก
อาซูน
ยาซูน
ยามาซูน
ยาซูนบ่ลูก
โอ้ยขนลุก
ย่าอยากลำง่ำ อยากไปยาซูนเลย
ยาอยากล่ำน้ำลายาเลยมาซูน
ซูน
ลาเลยล้มแม่นมาลูก
ค่ะ
อีหล่ายาซื้อว่าจังไดลูกยาบอกซื้อบ่ บ่บอก
ยามาซูน
เพิ่นอยากล่ำเพิ่นบ่เคย เพิ่นบ่ได้ล่ำโดนแล้วดิเนาะ
เพราะว่ามื้อนั่นอยู่วัด ดงบ่อศิลาล่ำอยู่ดีๆน้องล่มพี่น้อง FC ถ้าได้เห็นคลิปนั้น
ก็อาจสิมีกล้องบางกล้องบางช่องจับภาพได้บางช่องจับภาพบ่ได้เนาะมื้อนั้น
เพราะว่าอยู่นั่นนี่ไล่สด
ส่วนมากกล้องส่วนมากที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังเลยว่าเห็นด้านหน้าว่าน้องเป็นหยัง ช่วงนั้น
ย่ามาซูนว่าซั่นโอ้ยขนคิง
น้องไปล่ำอยู่ไสนี่น้องก็บ่ได้เขียนเลขให้แม่นบ่ค่ะช่วงน้องไปล่ำเดินสายไปล่ำ
บ่ครับนอกจากสิมี ญาเพิ่นมาเทียมมาหยังสิญาติพี่น้องเฮาสิขอเพิ่น แต่เวลาล่ำแล้วแล้วจังพวก FC จังสิเขามาถามเพิ่นเองเพิ่นก็สิบอกกับปากจังซี่นะ
แต่เมื่อนั้นจู่ๆน้องบอกว่าน้องสิให้เลขสองตัวที่น้องค่ะ
บ่ อันนั้นน้องบ่ได้เว้าครับ
อ๋อผู้ใดเว้าจ้ะเมื่อนั้นเกิน
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมไปหลายๆงานผ่านมาหลายงานมา
ค่ะ
เพิ่นบ่เคยเป็นแบบอาการแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ลักษณะตัวอย่างคือคันแม่นไทเฮานับถือปู่ย่านะเข้ามาเทียม
จ้ะ
นะครับ เทียม
ปู่ย่าเทียม
ครับ ครับผม
เพราะว่าเมื่อนั้นพ่อน้องชุดของน้องล่ำเสร็จแล้วก็มีชุดต่อไปชุดใหม่ล่ำเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าจู่ๆปูนากับประกาศว่าน้องพิมจะให้หวยสองตัวกล้องก็ถือแลนจันเลย
แม่นครับ มีคนขอ
อ๋อ
ปฏินี้เห็นเพิ่นบ่มีอาการจังซี่นะคือบ่ปกติคือยังเป็นเด็กน้อยทั่วไป
ค่ะ
ก็ยังทางช่องอยู่ในนี่อาจจะเคยไปวัดป่าพุทธจันทร์หอมเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าน้องไปร่ำถวายปู่ใหญ่เฮาแล้วเพิ่นมาเทียมงวดน่ะที่มีญาติที่ทำเฮาเห็นหลายอยู่ดอกแต่ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ
จ้ะ
เพิ่นก็ได้ให้ได้ห้องนั้นดอกเพิ่นบ่เคยเห็น
อืม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
บัดนี้ขอถามอีหลาเนี่ยอีหลาจำได้ว่ามือนั่นอีหลาเขียนเลขตัวไหนลูกที่อยู่อันยาเลขตัวไหนลูกบอกแห้งๆเลย
ตัวใดล่ะเขียนเลขให้
จำได้ว่า
อันกระดาษอยู่ไสลองถามเพิ่นเบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งมันสิแม่นตัวเก่าบ่
ให้น้องเขียนให้
อีหลา
เพราะว่าเพิ่นอันจื้อ
อาจสิแม่นย่าเป็นผู้เขียน
ครับ
แม่นบ่
เพราะว่าปกติเพิ่นสิตอบเลยนะ
เขียนมันเหมือดมัน
อยู่นี่ได้เขียนบ่เนาะ
อยู่ในสมุดน้ำคือของหน้ารัฐ
บ่ลายมือน้องอยู่
อยู่แม่นอยู่
อันนี้บ่มีลายมือแต่มีแต่
บ่แม่นลายมือก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮา
แต่ว่าให้น้องเขียนให้ไหม
น้องนั่งน้องนั่ง
ให้น้องเขียนให้ไหม
เพิ่นสิเขียนเป็นคือเก่าบ่ล่ะครับ
โอ้
ฮะ
เพิ่นสิเขียนเป็นคือเก่าบ่
บ่คือก็สร้างกันแล้วแต่น้องสิให้เฮาดิ
นี่นี่นี่
เออจะเฝ้าให้น้องเห็นจะเฝ้า
อ๋ออย่าฟังให้น้องเห็นนั่น
จะเฝ้าให้น้องเห็น
จะเอาไม้ให้น้องเขียนให้ใหม่เนาะ
น้องที่เขียนแม่นตัวเก่าบ่
แม่นจะเฝ้าให้น้องเห็น
เอาไม่ให้ยังไม่ให้น้องเห็นนะคะ
จำได้บ่
เด้อลูกเด้อโอ้น้องว่าน้องจำได้อยู่
โอ้น้องจำได้อยู่
เขียนตัวใหญ่ ๆ เลยลูก
นั่น
ตัวใหญ่ ๆ เลย
ว้า
โอ้ยสาธุตัวเก่า
สาธุ
721
สาธุ
721
ป้าดีล่ะคือเก่งแต่
น้องพิมพ์เขียนให้
721
เขียนคือเก่าพร้อม
เขียน
แม่นจ้ะ
เก่งมากลูก
แต่เมื่อนั้นน้องเขียนก็ออกห้าน้อยได้จ้ะ12
แมนครับแมนครับแมนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนชื่อน้องกันเนาะ
ครับ
น้องพิมพ์ขอเบอร์โทรด้วยนะลูก
เบอร์โทรด้วยนะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เขียนลงใส่หนึ่งเลย เดี๋ยวทาย FC เพิ่นอยากซอยน้องทานขนม
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษาหมู่นั่นละ
แปลได้กับ721เนาะเอาเขียน
เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC เบิ่งหมองเฮียนน้องพิมพ์อยู่
อันนี้ตัวหนังสืออันนี้ลายมือน้อง เดี๋ยวเบอร์โทรก็ให้ FC เพิ่นตัดอยู่ในนั้นเอารถเนาะเฮาบ่ต้องตัดก็ได้แล้วเนาะ
เอาบริขาดหัวคอเลยพี่น้องเอ้ยขณะนี้อยู่บ้านน้องพิมพ์นะครับ
ที่แรกว่าอันสิทายบ่ได้มัน
ตามน้องพิมพ์มานะครับตั้งแต่มือ
เบอร์โทร082ครับ
แต่น้องอยู่วัดดงบอผลพี่น้อง
2
353ครับ
353
3282ครับ
3 2 8 2
ครับผม
เบอร์โทรเนาะเบอร์โทรพ่อน้องพิมพ์เด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
อยากจะ
082
ซอยทุนการศึกษาน้อง หรือว่าค่าขนม
353
เบอร์โทรตามนี่หาโชคหาหมานแต่ว่าน้องพิมพ์นี่เพิ่นกะเด็ก
353 3282
มีเซนส์
สามลายแต่
น้องให้แม่นอยู่
จ้ะ
แต่ว่าต้องจับวินเอา
แม่นมากแต่
แม่นทุกงวดบ่
แต่ช่วงแรกๆจักปีแล้วเนาะ
เวลาบูชาเนี่ยครับทุกงวดครับ
ไม่ได้บูชาเนาะ
ครับ อันที่ว่าทุกงวดที่ว่าทางที่ FC เคยติดตามผมนี่เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่ามันห่างผมได้ส่งเฉพาะคนที่จำได้นะครับ ประมาณนั้น แต่ก่อนแต่กี้นี่ผมจะซ่องให้เพอช่วงนี้ได้ออกงานดูไปหนามาลังก็เลยบ่ได้มีเวลานั่นเพิ่นกิจจารักษานะครับ
แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเพิ่งไปนะรอสวัสดี
บ่ได้คาดหัวขอนะครับขึ้นเลยนะครับ
โอ้ยข้อยก็
อยู่บ้านน้องพิมพ์นะครับ อยู่บ้านน้องพิมพ์น้องพิมพ์พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ บวงสรวงอยู่วัดดงบอเมื่อนั่นนะครับ
ฝนจะตก
อืม
ครับ
ย่านมันยืดเยื้อไปยาวมันสิคัน
นี่คือน้องพิมพ์กับพ่อน้องพิมพ์นะครับ จักปีแล้วเฮ้ยแต่น้องให้มาแม่นๆ2 ปีบ่หรือปีหนึ่ง
ปีกาย
2 ปีครับ
2 ปี
นั่นบ่ค่ะ
ที่ได้ยิน
ตอนตั้งศาลนี่ผมขอ15งวดติด หลังจากนั้นมากก็หา6งวดจะพลาดอยู่งวดหนึงหา6งวดจะพลาดอยู่งวดหนึง
ตอนตั้งศาลนี่เนาะค่ะ
ครับ 15งวดติด แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่เถือกที่ว่าเพิ่นร่วมเหล็กร่วมสังกะสีมาจากหนองบัวลำพูครับ
จ้ะ
เพิ่นเป็นหัวหน้าค่ายเพลงเพิ่นมาซอยเพิ่นเลยถึงรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งอ่ะคือเรื่องจริงครับคุณพี่ทวิตแต่ว่าจำชื่อนามสกุลบ่ได้คนหนองบัวลำพูหลังจากกลับไปกับเพิ่นเลยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ใบหนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้รางวัลที่หนึ่งครับเรื่องจริง
คือเพิ่นมารวมคือเพิ่นเป็นเจ้าภาพเล็ก
ถืองวดใดเนาะงวดออกตัวใดครับ
เลขจำได้แต่เลขไทย1191นี่แหละแต่ว่าเลขหน้าน่าจะเป็น189191นี่แหละ
ครับ
เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่ง
งวดหนึ่ง
ได้6 ล้าน
แม่นครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ
แสดงว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คักเนาะจ้ะ
ก็ถามว่าศักดิ์สิทธิ์กันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าบอกเลยว่าบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดาจริงๆ สิ่งใดที่บ่เคยเห็นผมก็เห็น เพราะว่าผมสัมผัสอยู่นี่อุปถากปู่อยู่นี่
ครับ
แล้วความเป็นไปเป็นมาอยู่นี่ก็บ่ธรรมดา แต่พามาตัดต้นมะขามมันก็ตัดมื้อนี้มื้ออื่นเช้าตาย
ต้นบักขามต้นนี้บ่ครับนี่
อีกข้างกันครับมันเป็นต้นแฝดน้อยกว่านี้เล็กน้อย อยากเอาไปเฮ็ดปลาลัดคิก
โอ้
คนบ้านเราว่า
ค่ะ
ครับ มาล่องของเอาไปเฮ็ดปลาลัดคิกก็ตาย
จ้ะ
ใส่ละภูมิเดี๋ยวนี้
ไปเฮาไปทางศาล
ไป ไปทางศาลพระภูมิมา
แต่ว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ทำความสะอาด
ไป
แต่ว่าไก่ห่มไม้จะ
ยัง ย่างไปแป๊บนึงแล้วกลับมา
ไปย่าน
ไปแป๊บนึงไปแป๊บนึงนะครับ
หน่อยอัน
สาธุสาธุเด้อปู่ปกปักรักษา
บุญรักษา
นี่นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาดีเด้
หลานขออนุญาตเด้อปู่ย่า
อ ลูกหลานมาดีมางาม
ลูกหลานมา
มาให้พี่น้องได้เห็นศาลพระภูมิน้องพิมพ์บ้านน้องพิมพ์บ้านน้องพิมพ์นะครับ
บ้านซ่าหาบ้านเด้อลูกหลานก็มีโอกาสเข้ามาเด้อปู่ย่า
น้องฟรีมบ่
น้องฟรีมบ่
น้องฟรีม
น้องพิมพ์
นี่นะครับศาลพระภูมินะครับ นี่ครับเอานี่นะครับฝนก็สิตกแล้วพี่น้องจักน้อยก็จะลงเวทีแล้วนะครับ
นี่ครับความเป็นมาบ้านเลขที่ปู่เพิ่นขึ้นเองนี่
ครับ ปู่เด้อสาธุสาธุ
นี่ครับเพิ่นขึ้นเองตั้งแต่เริ่มตั้งศาล
โอ้บ้านเลขที่ตัวใด
อันนี้851ครับ
ครับ851
โอ้
มีคนมาเขียนนี่ก็เลยได้ตั้งบ้านเลขที่
ครับ ไปเขาห่มเดี๋ยวไว้เฮาย่าน ไปพี่น้องได้เห็นแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ
ฝนกะทิโตฝนมาแล้ว
บ่ไหวบ่ไหวแล้วนะครับฝนจะตกบรรยากาศไม่อำนวยนะครับ
ไปแล้วบ่
กลับแล้ววันนี้
ไปแล้วบ่
ว่า มีหม่องหลบฝนมาเนาะบัดนี้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
พอดีตัวถ่ายทำแล้วก็พอดีสิกลับแล้วที
เอา สำหรับแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับผม แนวทางตัวเลขท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ แอดจะขอลงเวทีนะครับ ฟ้าฝนบ่ให้ ฟ้าฝนบ่เป็นใจแล้วพี่น้องครับ ครับ ฟ้าฝนบ่อำนวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ แนวทางตัวเลขน้องฟิล์มนะครับผม ครับ